สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ตอนนี้นาอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยู่ตรงเอ่อ อำเภอวังทองค่ะ ตอนนี้นามาทานข้าวเป็นร้านคาเฟ่ค่ะ เป็นของเรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าค่ะพี่ อันนี้เป็นสโลแกนเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ เรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าอยู่ทางมาอำเภอวังทองพี่ วังทองที่ตรงไปทางเขาสมอแคค่ะ แล้วก็มันจะอยู่ด้านซ้ายมือมั้งพี่ <laughs> นั่นไม่ใช่เด็กแถวนี้เหมือนเดิมไหมพี่ เราก็จะเลี้ยวเข้ามาตรงเรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าถามถามหน้าประตูได้เลยค่ะ ว่าจะมาคาเฟ่ค่ะ ตรงไหนเขาก็จะแนะนำมาบรรยากาศ บรรยากาศโอเคมากพี่แต่ตอนนั้นน้องบอกว่าโอ้ยร้อนนี่ร้อนสุดๆไม่เป็นไรค่ะเพื่อพี่ๆค่ะ นี่ค่ะเป็นคาเฟ่ริมนี่ค่ะ ราคาอาหารก็ ไม่ไม่แรงเท่าไหร่อะพี่โอเคอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ มานั่งทานกันได้เลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาตรงแถวอำเภอวังทองค่ะ ที่จะขึ้นไปเขาค้อค่ะ แต่ไปขึ้นเขาสมอแค ปู้นะพี่พี่แต่ไม่แน่ใจพี่พี่เห็นแบบบนเขาอ่ะมีวัดอยู่ตรงนั้น นั่นนะคะเรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าค่ะ นี่นะสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่พี่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าสั่งอะไรกันมั่งเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ เขาก็จะมีนี่ให้ เฮ้ยพี่เรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้านี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ที่เรานั่งอะค่ะ พี่มีให้นั่งเล่นด้วยให้เด็กๆนั่งเล่นค่ะข้างสระนี่ค่ะ สวยๆค่ะพี่มีที่ให้เด็กๆนั่งเล่นด้วยมีชิงช้าด้วย บรรยากาศโอเคเลยพี่แดดร้อนอย่างนี้ ท้าแดดเปรี้ยง นี่ค่ะ หนูเด็กรู้จักโตพี่ นี่เดี๋ยวของเขาพังอะลูก หนูจะถ่ายคลิปนี้ไปฟ้องแม่เขาพี่ดูดิเด็กน้อยไม่ยอมโตเล่นของเล่นน้อง นี่ค่ะก็จะมีสองฝั่งพี่มีอันนี้จะเป็นโคกหนองนาด้วยค่ะนี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นโคกหนองนาเดี๋ยวนะแอบไปสำรวจตรงนี้ก่อนนะพี่พามาดูบรรยากาศโอเคเลยนะคะพี่พี่เนี่ย จังหวัดพิษณุโลกค่ะพี่พี่ นี่ค่ะ เนี่ยก็เป็น นั่งชมวิวกันได้เลยนะพี่ พาพาดูรอบๆพี่ นี่ก็เป็นซุ้มพี่เอซุ้มนี่ก็เออน่ารักดี อ้าว มันเป็นซุ้มนั่งเหรอ <laughs> ไอเรานึกว่าอะไรนี่พี่ทางเดินเข้ามาแล้วประมาณนี้แหละ บรรยากาศดีพี่น่าจะอยู่ในส่วนของเรือนจำ ชั่วคราวเฟื่องฟ้า นี่ค่ะ นี่นี่ซุ้มนี่ก็น่ารักนะพี่ดอกเห็ดน้อย มีที่นั่งเหมาะสำหรับน่ารักน่ารักสองคนค่ะไอ้บ่อนนี้คืออะไรเนาะขอไปดูกันดิ อ้าวไม่มีอะไรบ่อเปล่าป้าหนอ อันนี้บ่อเปล่าๆพี่ <laughs> ซุ้มนั้นก็สวยพี่นั่งได้สี่คน พี่หานี่คอหมูย่างนะคะเราสั่งอาหารมาแล้วเดี๋ยวดูมีอะไรต่อ
อืมเอาเลยกินเลย
อันนี้ตำไทย โหพี่มะนาวเป็นมะนาวเลยเขาลืมบีบหญิงแม่บีบให้เขาหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเข้ามาอย่างนี้แถม
ให้เราเพิ่มเพราะเรา
แล้วแต่ใครชอบรสชาติยังไง
อ๋อ
ให้ชิมก่อนแล้วได้เราเพิ่มเอา
อุ้ยตายขอโทษทีนะพี่นาไม่ไม่
แล้วไอ้นี่ต้มยำอะไร
อันนี้อันนี้เป็นอันนี้ต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บเออ
พี่หานี่เป็นต้มแซ่บ
ทำไม
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ
ไหน
ต้องเปิดได้ไม่นานนี้
มันเป็นอย่างอยู่ในนั้น
พี่หานี่หญิงแม่กินข้าวผัดไข่ค่ะไข่จริงๆพี่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ไข่ ข้าวผัดไข่ อันนี้ลาบหมูค่ะพี่พี่ ลาบหมูแบบเหนือนะคะเนี่ย ใช่ใช่ใช่ลาบหมูเหนือพี่ใส่พริกแกง ใช่ไหมหญิงแม่
ไม่มีหรอกพริกแกงลาบหมูที่ไหนใส่พริกแกง
ว่า ใคร
<laughs> สรุปว่าที่บ้านนั้นเรียกพริกแกงลาบค่ะพี่
อืม
<laughs> นี่ค่ะที่ที่เหนือเขาจะทำพริกแกงลาบ
ส้มตำอ่ะ
ค่ะ
หมดแล้วสั่งแล้วไป
อันนี้ไก่ทอดสมุนไพรค่ะพี่พี่เขาต้องคลุกสมุนไพร นี่ค่ะ พี่ค่ะเดี๋ยวนะขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะกับการมาเที่ยวคาเฟ่ค่ะเรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ทำไมก็ไปคนละอันนะยกกันเลย
นี่ค่ะ ราคาราคาถือว่าไม่แรงมากบรรยากาศก็ดีอะพี่นี่นะคะใครถ้าแวะผ่านไปผ่านมาจังหวัดพิษณุโลกอำเภอวังทองนะคะแวะมาได้นะคะอุดหนุนกันค่ะเรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าค่ะอนุห้องน้ำพี่เห็นเป็นบ้านนู้นเลยไปนิดนึงห้องน้ำค่ะมีนกให้ดูด้วยนะพี่พี่นกกระยางเหรอสีขาวอะใช่ไหมหญิงแม่ <laughs> ฟ้าก็สวยสวยพี่บรรยากาศแบบนี้ค่ะ
ตำอร่อยเว้ยน้ำจิ้ม
งั้นคลิปนี้นะไม่รบกวนนะคะพี่พี่เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวกับ เออกับข้าวเมื่อกี้ก่อนนะคะไงเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
ถาม